บริษัทเฮลลี่ดีไลท์จำกัด สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบทั่วประเทศ
บริษัทเฮลลี่ดีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบทั่วประเทศ
ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่า มาม่าแซ่บตู่แม่ สบู่และครีมอาบน้ำผึ้งสารนกแก้วคุณค่าความหอมดอกไม้ไทย
มาม่าแซ่บตู่แม่ สบู่และครีมอาบน้ำพฤกษานกแก้วปลากระป๋องสีเล็กอร่อยชิ้นใหญ่ไซส์บิ๊ก
ปลากระป๋องสีเล็ก อร่อยชิ้นใหญ่ไซส์บิ๊ก
เอ็นเจเซสมินน้ำมันงา
เอ็น เจซี สมินน้ำมันงาแอลิเซียผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
แอลิเซียอาหารเสริมและไวชัดกลิ่นสาหร่ายสไปรูลิน่ากันอีกร้อยเปอร์เซ็นต์เจ้าแรกของโลก
ไหวท่านกลิ่นสาหร่ายสไปรูลิน่ากันอีกร้อยเปอร์เซ็นต์เจ้าแรกของโลก
คุยการสนับสนุนหลักทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้
คุยการสนับสนุนหลักประถมบันเทิงศิลป์ในปีนี้
ขอนำท่านมาพบกับศิลปะถิ่นอีสาน
ขอนำท่านมาพบกับศิลปะที่อีสาน
ตำนานเมืองหมอลำจากจังหวัดขอนแก่น
ตำนานเมืองหมอลำจากจังหวัดขอนแก่น
ประถมออนไลน์ทูไนท์โชว์
ประถมอะไรทูไนท์โชว์
ขอประชาสัมพันธ์นะครับเด็กหญิงนภาพรชูตรี เด็กหญิงนภาพรชูตรีหรือน้องนิ่ม คุณแม่รออยู่ฝั่งรถคุณพี่เจ้าหน้าที่นะครับขวามือ น้องนิ่มนะครับเด็กหญิงนภาพรชูตรีคุณแม่รออยู่ฝั่งขวามือเวทีครับฝั่งรถเจ้าที่ตำรวจครับ
เที่ยวนครแก่น คนงามน้ำใจเลย กำเนิดวัฒนธรรม คำว่าผูกสี เที่ยวเมืองแก่นนคร ออนซอนผ้าไหม ของดี อีสาน ของดี อีสาน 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 สวัสดีค่ะ จากอีสานลูกอีสานตำนานของคนอีสานสืบสานให้อยู่คนไทยหัวใจมอบให้แฟนๆให้เดียวในแฟนๆประถมขอให้แฟนๆสุขสมมาชมโชว์ให้สุขใจประกบอะไรโชว์โชว์ โชว์โชว์เรียกความทุกอย่างสร้างสรรค์หัวหน้าจอ อะไรโชว์โชว์ โชว์โชว์ให้ดีที่สุดทุ่มเทมาให้แฟน จากใจลูกอีสานจากใจจากใจประถมทุ่มเทความสุขจากใจให้แฟนที่ชูชูจากใจลูกอีสานจากใจจากใจประถมที่มีความมองให้จากใจให้แฟนที่ชู everything for you ขอบคุณแฟนๆที่สืบสานตำนานหมอลำอีสานความพันวัฒนธรรมหมอลำให้ยังคงอยู่จัดเต็มคู่แฟนๆทั่วแดนและขอขอบคุณแฟนๆที่แน่ในโชว์สุดใจประถมอะไรคือโชว์โชว์ โชว์โชว์ยังคงทุกอย่างสร้างสรรค์ผลงานโชว์ อะไรคือโชว์โชว์ โชว์โชว์ให้ดีที่สุดทุ่มเทเพื่อให้แฟน จากใจลูกอีสานจากใจจากใจประถมทุ่มเทให้ความสุขจากใจให้แฟนได้ชูชูจากใจลูกอีสานจากใจจากใจประถมคืนนี้ขอมอบให้จากใจให้แฟนได้ชู Everything for you จากใจลูกอีสานจากใจจากใจประถมทุ่มเทให้ความสุขจากใจให้แฟนได้ชูชูจากใจลูกอีสานจากใจจากใจประถมคืนนี้ขอมอบให้จากใจให้แฟนได้ชู Everything for you tonight ทุ่มเทให้ความสุขจากใจให้แฟนได้ชู tonight tonight ทุ่มเทให้ความสุขจากใจให้แฟนได้ชูชูชู for you
ความสุขเป็นของท่านการสร้างสรรค์งานเป็นของเราชาวประถมครับแฟนๆที่รักครับขอให้แฟนๆพี่น้อง
พี่น้องบ่อใหญ่พี่น้อง
แฟนๆที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในคืนนี้
และก็แฟนๆจากหลายๆสถานที่
มีความสุขกับการชมประถมบันเทิงศิลป์ครับแฟนๆที่รักครับ
มีความสุขครับกับการชมประถมบันเทิงศิลป์ครับบุญไปประจำปีพี่น้องบ่อใหญ่ครับ
สบู่สารนกแก้ว ปลากระป๋องสีเล็กอร่อยชิ้นใหญ่ใส่มีครับด้วยการสนับสนุนหลักส่งความสุขให้กับแฟนๆกับช่วงของงานเพลงลูกทุ่งช่วงแรก
มอบความสุขให้แฟนๆกับช่วงงานเพลงลูกทุ่งช่วงแรก